อยากไปให้กำลังใจโอ้โห อยากไปให้กำลังใจเป็นการส่วนตัว ทีนี้ก็เลยต้องรีบมาโจกึมพักก่อน ไปเจอข่าวพี่ชาลีเอาจริงๆอ่ะหนูเป็นคนที่แบบ เวลาที่มีข่าวของพี่ชาลีหนูไม่อยากพูดให้แกฟังเลยนะแล้วหนูก็ไม่อยากแปลด้วยเพราะว่าถ้าแปลแล้วรู้สึกว่าเหมือนไปทำให้เพื่อนเครียดกว่าเดิมอย่างเงี้ย เขาก็พยายามถามว่า ล่าสุด มีข่าวอันนี้ไม่ใช่เหรอจหลินฉันไปอ่านคำแปลมานะ แล้วก็เขาก็เห็นแบบอะไรหลายๆอย่างเงี้ย แล้วห่วงไงห่วงเพื่อนไงด้วยความที่แบบไปรู้จักพี่ชาลีแล้วห่วงเพื่อนก็เลยจองไฟบินมาเลยมาแบบกระทันหันเลย จะไปหาเพื่อน สุดยอดใช่ค่ะ เครียด เครียดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนอนไม่หลับ ไปอ่านเจอคอมเมนต์แย่ๆ เฮ้ยฉันชีเก้าละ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  ไปอ่านเจอคอมเมนต์แย่ๆที่ไม่ดีของแบบ คือมากๆแล้วอ่านแล้วตัวเองเครียดอ่ะอ่านแล้วตัวเองเครียดเองอ่ะแล้วก็กดจองตั๋วเครื่องบินมาเลย เนี่ยสุดความใจของอันซื่อ จองไม่พอลากบักด้ามาด้วย ทำไม ก็เลยกลายแบบว่า เจ้าหลินทำไมเธอไม่บอกฉันว่าพี่ชาลีช่วงนี้โดนอะไร คือเขาจะคลอดแล้วรู้ไหมว่าคลอดเดือนหน้าเผลอๆคลอดวันเกิดพี่ชาลีอีกนะ เลือกวันคลอดวันเกิดพี่ชาลีอีกนะหนูจะบอกให้ คือมีอะไรหลายๆอย่างที่มันแบบเหมือน ผมเลยคิดอะไรมันแบบ ว่าโดนบันดาลอะไรให้มันเหมาะแล้วเพราะว่าคุณหมอบอก够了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 我只是来带这些节奏嗯我回家晨曦我回家吃饭 <laughs> ทีเนี้ยก็เลยเหมือนกับ เมื่อกี้หนูพูด พอไปอ่านเจอข่าวเครียดๆมาตอนแรกกะว่าจะไม่ต้องกะว่าจะไม่ได้บินมาเร็วๆนี้หรอก กะว่าจะบินมาอีกทีนึงก็ จะอยู่ยาวเลยไงแต่พอไปเจอข่าวพี่ชาลีไม่ค่อยโอเคอ่ะ พอไม่ค่อยโอเคปุ๊บก็นั่นแหละตามนั้นเลย จองตั๋วเครื่องบินมาเลยค่ะ ทั้งดาด้าด้วย อืม ใช่ค่ะเขาเป็นคนที่แบบ คือหนูอะไม่ค่อยอยากจะคือพี่ๆก็รู้ว่าช่วงนี้มัน เนาะอย่างที่เรารู้กันคือมันก็จะมีกลุ่มแอนตี้ที่พยายามทำข่าวที่มันไม่ดีมากๆแล้วหนูจะบอกให้การทำข่าวอะไรเงี้ยมันต้องกระทบถึงพี่ชาลีเรื่องการจ้างงานเรื่องการอะไรอย่างนี้อยู่แล้วหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องอะไรแบบนี้เลย ทีเนี้ยอยากเข้าสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ด้อมชาลี
พี่ชาลี
ชาลีพี่ด้อมชาลี
พี่ก็ชาลี
เออไปเดี๋ยวอีกหน่อยค่อยให้ออกกล้องไปก่อน ทีนี้ ทีนี้ก็เลยเหมือนกับพอเขาจองใช่ไหมคะพอเขาจองพอเขามา เขาก็แบบถามหนูบอกว่า แล้วแบบเนี้ย ถ้ามีข่าวไม่ค่อยดีของพี่ชาลีมันจะกระทบต่องานเขาไหมอ้าวมันต้องกระทบอยู่แล้วสิ มันจะไม่กระทบยังไงแต่ละข่าวที่เล่นกันนั่น เออ ก็เลยแบบหนูก็อุ๊ยพี่หนูปวดหัวช่วงเนี้ยหนูไม่ค่อยอยากดูหนูไม่ค่อยอยากดูอะไรแบบนี้ <coughs> เพราะหนูดูแล้วหนูเครียดเครียดแทนเขาอะเครียดแทนเขาที่เขา ที่ต่อ โดนรอบด้านอะ โดนรอบด้านอะแม้กระทั่งไม่อยากพูดเลยคนไม่อยากพูดเลย แต่ดราม่าก็ทำอะไรจริง แล้วหนูอ่ะแล้วหนูบอกเลยนะว่าดราม่าอะไรก็เอาเขาไม่ลงหรอกนะเพราะคนคนนี้เป็นคนมีบุญ ผู้ชายคนนี้เป็นคนมีบุญกี่ดราม่าก็เอาเขาไม่ลงหรอก ผู้ชายที่เป็นคนรักครอบครัวรักสัตว์ รักเพื่อนมนุษย์อ่ะหนูบอกให้นะโคตรเป็นคนมีบุญเลยเอาไม่ลง เอาไม่ลง อะไรที่จะเอาลงได้รู้ป่ะนอน อันเนี้ยเอาลงได้อันเนี้ยคืออะไรที่เอาเขาลงได้คือไปนอน <coughs> จริงครับจริง หนู คือ จริงๆอ่ะพวกหนู plan เอาไว้หมดแล้วว่าจะให้คุณแม่มาวันไหนมาอะไรอย่างเงี้ยแต่นางไปอ่านข่าวเมื่อคืนอ่ะแล้วนางรู้สึก ไม่ได้อ่ะแล้วก็จองตั๋วเครื่องบินมาเลยตอนนี้อันซื่ออยู่ไทยแล้วนะเดี๋ยวจะไปหาพี่ชาลีแล้วคือเป็นห่วงเพื่อน ขาดลิฟต์ยังเอาชาลีไม่ลงเลย พี่จาหลินมาไลฟ์บ่อยๆนะ ขี้เกียจอ่ะ <laughs> เนี่ยพูดเยอะแล้วไม่ได้นะคนมาแล้วนะถ้าพูดเยอะคือคนมันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเราก็ไม่อยาก จะเล่าเยอะไงพอเล่าเยอะแล้วคนมันจะเยอะขึ้นไง <laughs> โอ้ยอย่าเพิ่งกดมาอย่าเพิ่งกดมา PK สภาพตอนนี้ PK กับใครไม่ได้ จะเล่าก่อน น้องลงคลิปนั่งตุกตุกอ่ะแล้วจะบอกให้นะว่า หนูพูดเรื่องนี้นิดนึงจิ้นกันได้นะ
บอกเพิ่นเห็น
แต่อย่างรูป AI อ่ะ
แพทย์
รูป AI ที่ จูบกันอ่ะอันนั้นเกินไปอันนั้นเกินไป อันนั้นน่ะอันนั้นมันต้องอยู่ในความเหมาะสมด้วยอย่าติ๊งต้อง เขาเป็นมิตรภาพดีๆให้กันเขาถ่ายรูปกันก็จริง แต่รูป AI ที่เป็นจุ๊บๆกันอะที่หันมาจุ๊บกันอะอันนั้นคือเกินไป อันนี้คือไม่ควรทำ ไม่สนุกนะอันนี้คือไม่ใช่เรื่องที่มันสนุกนะ อันนี้ไม่เห็นด้วยนะเห็นหลายๆช่อง เห็นหลายๆช่องที่เขาจิ้นกันแบบสุภาพปะ
มาดิ
แบบนั้นน่ะคือดี อย่าไปทำอะไรที่ให้เขาเสียหาย
ช่วงนี้เห็นดราม่าชาลีพากันมากำลังใจให้ชาลีให้จาลิงบ่บอก
มีใช่มีคนเห็นด้วยใช่ไหมมีคนเห็นใช่ไหมคลิปนั้นน่ะใครไม่เห็น ยังมีใครไม่เห็นอีกไหมที่จุบๆกันอ่ะ เล่นเลอะเทอะอันนี้เล่นเล่นแบบ เล่นไปใหญ่แล้วเริ่มจะไม่เอาความจริง เริ่มเล่นไปเรื่อยอ่ะ
ดาด้าก็
ไม่เหมาะจริง ๆ ใช่ค่ะ พี่ชาลีก็บอกอยู่ว่าทุกคนเป็นมิตรภาพสวยงาม
ชาลีครับ
เออ อันนี้เยอะไปถูกค่ะ หนูก็เห็นแล้วหนูยังรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะ มันกระทบทั้งสองคน กระทบทั้งน้อง กระทบทั้งพี่ชาลีทำไปทำไมทำไปทำไม รูปภาพหันมาจุ๊บกันอะหันมาจุ๊บกัน อันนี้ไม่เหมาะเลยนะ อันเนี้ยต้องมีสตินิดนึงใช่ วันหลังน้องจะไม่กล้าถูกค่ะ AI ก็เก่งเกิน แล้วเอาจริงๆไหมหนูไม่ได้มองว่าเป็น AI หนูมองว่าโคตรเหมือนภาพจริงเลยอะเหมือนหนูอุ้ยหนัก หนูมองไว้ว่าโคตรโคตรโคตรเหมือนภาพจริงเลย
สองร้านระวังวาง
เห็นน้องแปลงเป็นนักกล้าม น้องอุตส่าห์ออกจาก safe zone หนูเห็นแล้วแหละหลาย ๆ คลิปพยายามโอ๊ยทุกวันนี้พยายามไม่เล่าอะไรให้อันซื่อฟังเลย เล่าไม่ได้ เล่าเยอะไม่ได้ เพราะว่าถ้าเล่าอ่ะ เล่าแล้วเป็นคนขี้เครียด แล้วเราจะทำอะไรเนี่ย เหมือนเมื่อวานที่ไปเปิดทำไมเธอไม่บอกฉันว่าเขามีปัญหากับคนในครอบครัวทำไมเธอไม่พูดจะหลิน เอ้าก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงจะให้พูดยังไงอ่ะ แล้วความไปเปิดอ่านข่าวเอง
เดินเอาหัว
จองตั๋วเครื่องบินมาเลย
หัวเสียบ
เป็นห่วง เป็นห่วงพี่ชาลี
เอามาเสียบ
ขนาดตัวเองจะท้องท้องจะคลอดอยู่แล้ว
เอาติดมุมแล้วปักให้เพิ่นเอานั่นต่อ
อืม
เนาะจะเสียบ
เยอะไป ตักเยอะไปกินไม่หมด
หนูก็กินไม่หมด หนูกินไม่หมดแล้วเอาทิ้งให้หนูเลย